พี่ คืนนี้ผม อะไรก็ฉัน ตามฉันมา เอ๋ มีอะไรเหรอ เป็นเพราะแบร์จริงๆ ที่คนเก็บภาษีเปลี่ยนใจ แต่แบร์บอกว่าเป็นเพราะคาวินเป็นหนี้บุญคุณเขา แต่ฉันมักจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ง่ายอย่างนั้น ทุกคนมีความลับของตัวเอง ตราบใดที่เขาปฏิบัติต่อซาช่าอย่างดี คุณรู้ได้ยังไงว่าซาช่าชอบเขา ไม่จำเป็นต้องถามเลย เธอมักจะบอกว่าเธอต้องการไปที่เมืองหลวง แต่คราวนี้ เธอไม่ได้เข้าเรียนในวิทยาลัยทั้งห้าแห่งในเมืองหลวง ไม่ใช่แค่รออีกหนึ่งปี แล้วไปกับแบร์เหรอ เธอแค่ไม่อยากทิ้งพวกเราไป โอเค ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของชาช่า เธอเป็นคนที่ไร้เดียงสามาก ฉันกังวลว่าเธอจะถูกรังแกเมื่อเธอไปเมืองหลวง ฮึม เดิมที ฉันใช้ชื่อเฉินหลัวในการทำสิ่งต่างๆ เพราะฉันไม่ต้องการสร้างปัญหา แต่ตอนนี้ ดูเหมือนว่าตัวตนของพระเจ้าจะมีประโยชน์อื่นๆ วอลเตอร์เป็นน้องชายของราชินี เขาสามารถแหกกฎและทำลายทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าออสตันได้ เฉินหลัวเป็นเทพเจ้าแห่งสมาคมคณิตศาสตร์ คาวินและคนอื่นๆ นับถือเขาในฐานะเทพเจ้าที่แท้จริง และเทพเจ้าไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล เพียงถ้อยคำจากพระเจ้า คาวินสามารถทำให้วอเตอร์หายไปจากโลกได้ เปลี่ยนกฎเกณฑ์ แม้กระทั่งกำหนดชีวิตและความตายของผู้อื่น ป้องกันตัวเองและคนสำคัญที่สุด ดูเหมือนว่าถ้านายต้องการที่จะอยู่รอดได้ดีในโลกนี้ นายต้องมีสถานะที่สูงส่งและเชี่ยวชาญพลังที่พิชิตทุกสิ่ง ทำไมไม่ผ่านประตูล่ะ คนโง่ นายจะเห็นเมื่อนายเดินผ่านประตู ไม่ใช่ว่าเธอกำลังทำอะไรลับๆล่อๆ กระโดดออกไปข้างนอกหน้าต่าง จะเข้าใจผิดง่ายกว่าไหม แล้วแบร์ล่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่นายเห็นเตียงใหญ่ขนาดนี้ และรู้สึกตื่นเต้นจนนอนไม่หลับใช่ไหม ใช่พี่สาว ถ้าเธอถอดออก ฉันจะตื่นเต้นมากกว่านี้ ตาโรคจิต ฉันมาที่นี่เพื่อถามอะไรบางอย่างกับนาย เอาจริงๆนะแบร์ วันนี้พ่อของฉันพูดอะไรกับนาย เธออยากรู้จริงๆเหรอ พูดเร็วๆสิ อะแฮม อืม เธอยังเด็กอยู่ และเจ้าเมืองไม่ไว้ใจเธอ ดังนั้นเขาจึงขอให้ฉันดูแลเธอมากกว่านี้ ฉันยังเด็ก ทำไมฉันถึงยังเด็ก เฮ้ยแบร์ ไม่ใช่ เธอฟังฉันอธิบายก่อน ฉันไม่ฟัง ฉันไม่ฟัง ฉันจะไม่พูดอะไรกับนายอีกแล้ว ไอ้คนนิสัยไม่ดี ลืมไปซะ ถ้ารู้ก่อนหน้านี้คงไม่มา ยังไงก็ขอรบกวนด้วย อิซาเบลล่า ฟังฉันก่อน จริงๆแล้วฉันรู้ว่าเธอมาหาฉันทำไม ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการทุกอย่างแล้ว พ่อของเธอจะต้องไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง จริงๆแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อจะบอกว่า หยุดพูดเถอะ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ฉันบอกนายแล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เฮ้อ ฉันมาที่นี่เพื่อขอบคุณ และฉันเชื่อในตัวนาย แบร์เชื่อในตัวฉันเหรอ คุณแบร์เมื่อคืนคุณนอนหลับสบายไหม อาหารเช้าถูกปากหรือเปล่า ผมนอนหลับสบายมากครับ อาหารเช้าก็อร่อยเหมือนเดิม คุณคราวิส ผมขอบคุณจริงๆ ที่ต้อนรับผมอย่างดี แต่ผมคงต้องขอบอกลาแล้ว นักเรียนแบร์รีบออกไปตั้งแต่เช้า และไม่ได้อยู่กินข้าวกลางวันกับซาชา ฉันสร้างความบันเทิงให้ไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คุณมาดาม คุณเข้าใจผิดแล้วครับ ผม โอเค แอนนา ถ้าเขาไม่ต้องการ ก็ช่างมันเถอะ เธอเองเพื่อนร่วมชั้นแบร์ เมื่อคืนเธอไม่ได้ไปเจอใครใช่ไหม <laughs> ท่านเจ้าเมือง ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านพูด ผมไม่ได้ไปเจอใครเลย ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้ว ลาก่อน เด็กคนนี้น่ารักมาก ฉันไม่คิดอย่างนั้น ฮึมเชิญเข้ามา ขอโทษนะครับ ท่านออสตัน เราไม่ได้ตรวจสอบอย่างชัดเจน ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ เราเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่สร้างปัญหาให้กับท่าน สร้างปัญหาอะไรกันเล่า ฉันเป็นเจ้าเมืองของเมืองอาโป และฉันก็รับผิดชอบเรื่องภาษีด้วย เมื่อวานนี้ ผู้ชายคนนี้ก้าวร้าว แต่ดูวันนี้ เหมือนเขาแตกต่างออกไป แบร์ทำอะไร ซีซ่าช่วยออสตันจริงๆ แบร์ นายไม่ธรรมดาจริงๆ สิ่งนี้เริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นไหม นี่คือสำนักงานใหญ่ของสมาคมคณิตศาสตร์ ซึ่งเต็มไปด้วยนักคณิตศาสตร์ที่เก่งที่สุดในอาณาจักรของเรา ฮึม นักคณิตศาสตร์มีอะไรยอดเยี่ยมกัน นักเวทมีพลังมากกว่าตั้งเยอะ ในอนาคต ผมจะต้องเข้าเรียนในสถาบันเวทมนต์ของห้าสถาบันหลักในเมืองหลวง เอาชนะคณิตศาสตร์ด้วยเวทมนต์ แม้ว่าเธอจะอายุน้อย แต่น้ำเสียงของเธอก็ไม่เด็ก รู้ไหมว่าคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานของการวิจัยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุ การทำนาย หรือการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ก็แยกออกจากคณิตศาสตร์ไม่ได้ เธอคิดว่าเวทมนต์สามารถเอาชนะคณิตศาสตร์ได้เหรอ เพราะอะไรกันล่ะ ท่านตงหยานหวูจิ้น คุณอย่าใส่ใจเขาเลย ทำไมจะไม่ล่ะ มีนักเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สามารถทำได้ <laughs> ใช่แล้วเจ้าหนู จะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏตัวขึ้นอยู่เสมอ แต่คณิตศาสตร์จะไม่พ่ายแพ้ คณิตศาสตร์จะก้าวหน้าและเหนือกว่าตัวเองต่อไป บู รองประธานข่าววิน สมาคมคณิตศาสตร์หวังดูยินดีต้อนรับครับ รองประธานข่าววิน ตัวแร่ปีศาจที่คุณนำมาเมื่อไม่กี่วันก่อน มันสร้างความตื่นตระหนกให้กับสมาคมอย่างมาก และนักวิชาการก็แทบจะทรุดตัวลง นั่นไม่ใช่ตัวแร่ปีศาจ แต่เป็นตัวแร่ที่ไม่มีเหตุผล รองประธานคาวิน อย่าไปฟังคำพูดของผู้ตื่นตกใจของเขา คุณได้รับความสะดวกสบายจากนักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่สามคน ทุกคนยอมรับความจริงข้อนี้แล้ว มีเพียงนิกายคณิตศาสตร์เท่านั้นที่ยังคงสับสนอยู่ การค้นพบจำนวนอตรรกยะ แสดงถึงความก้าวหน้าของคณิตศาสตร์ และเป็นของขวัญจากอาณาจักรโลแลนด์ และแม้แต่ทวีปศักดิ์สิทธิ์ ในฐานะนักคณิตศาสตร์ เราควรแสวงหาความจริง และละทิ้งความเข้าใจผิดของคณิตศาสตร์ใช่ไหม ด้วยตัวเลขที่ไร้เหตุผลที่เสนอโดยคุณแบร์ การคัดเลือกเอ็ดวินอวอร์ดในปีนี้ จึงไม่ต้องต่อสู้กับคนเหล่านี้อีกต่อไปทำไมเราจึงควรให้สาขาแกด้วยฟะ บทความของเราในครั้งนี้มีสิทธิ์ได้รับรางวัลเอ็ดวินอวอร์ด ลองถามกำปั้นฉันดูก่อนแซ่ รองประธานคาว ผมมาลงคะแนนเสียงที่นี่ ใช่ ฉันก็ลงคะแนนเสียงที่นี่ด้วย ยินดีด้วยนะ ขขอบคุณ ดูเหมือนว่าปีนี้จะไม่มีอะไรน่าสงสัย อะฮัม ในนามของสมาคมคณิตศาสตร์แห่งราชอาณาจักรโลแลนด์ ข้าขอประกาศอย่างเป็นทางการว่า ผู้ได้รับรางวัลเอ็ดวินอวอร์ดประจำปีนี้ก็คือ ที่ปรึกษาคู่ของบริตนีและแบร์ จากเมืองอพอลโล ตอนนี้ขอเชิญคาวิน รองประธานเมืองอาโป เพื่อรับรางวัลในนามของเขา และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ